ว24นี้
ฟ้ายามที่มีฝน
ดูสถานการณ์
พรำ อาจจะช้ำจึงได้เพราะฝน
น้ำก่อน เป็นไงตกทั้งคืนเลยโอ้โห
มา
แฉะหมด
ทุกครั้งที่เจ็บใจแต่ไม่รู้จะบอกใคร
เดี๋ยวดูดิถึงไหนแล้ว
ก็ร้องไห้ออกมา
นี่ก็มาเลย ไหลลงนี่เป็นทางเลย
ร้องมันออกมาให้พอ
เดี๋ยวไปดูน้ำในสระดิ ไหลหมดเลย
จะไม่ขอใครให้มาเห็นใจ
ไป
ไม่คิดจะจดจำเจ็บและช้ำยิ่งกว่าใคร
น้ำไม่เคย มีในสระ
เมื่อรักมาจากลา
ไม่เคยเต็มสระสักปี ปีนี้จะเป็นไงมั่งไม่รู้เนี่ย ทำไว้เนี่ย
ฟ้ายังต้องมีฝน
ขุดไว้ทำไว้เนี่ยปรับไว้เนี่ย โอ้โหเฮ้ยน้ำเยอะเว้ยปีนี้
ย่อมมีเสียน้ำตา
ฝนตก จะเต็มสระไหมเนี่ย หญ้าก็เต็มหมดเลย โอ้โห ลกแล้วเนี่ย
ฝนร่วงหล่นมาช้า
นู่นนู่นนู่นน้ำนู่น กอไผ่นะปลูกไว้3 กอนะดูดิไปดูดิโอ้โหเฮ้ยไม่ได้ดูกอไผ่
ๆจากดวงตา
ไผ่โตซะแล้วเว้ย
จากส่วนลึกในใจ
เอามาปลูกไว้ 3 กอเนี่ย โอ้โห ได้กินแน่
เหลือเพียงแต่รอยน้ำตา
น้ำขังอย่างเงี้ยเดี๋ยวโตเร็วเนี่ยแต่3 กอเนี่ยฟื้นแล้วโตแล้ว
อีกไม่ช้าคงจะเลือนลบไป
ไอเราไม่ได้กินนะ
แล้วฝนก็จะซา
จงอยู่ต่อไปรุ่นหลังๆนั่นแหละจะได้กิน
กลับเป็นฟ้าที่สดใส ไม่เหมือนที่ผ่านมา
หญ้า ลกแล้ว รอให้หมดฝนหยุดฝนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลุย จะดูน้ำในสระดีๆดิ
ฝนร่วงหล่นมา
โอ้น้ำเยอะเว้ย
ช้าๆจากดวงตา
โอ้ย อย่าให้ท่วมนะไม่มีคนอยู่ด้วยเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไม่มีคนอยู่น้ำเยอะเนี่ย
จากส่วนลึก
เอาโชคดีปี
ในใจ
นี้มีน้ำกินน้ำใช้ มีแต่น้ำปลาจะมีป่ะไม่รู้ ดูเอาดูเอา โอเค โอเคโอเค28